สวัสดีครับพี่ตั้มไรเดอร์
สวัสดีครับผม
ทุกวันนี้คือเป็นไรเดอร์เหรอครับพี่
เป็นไรเดอร์ครับเพราะว่าพี่ชอบทำงานฟรีแลนซ์ดิ
อ่าเป็นนายตัวเอง
ใช่ใช่
อ่าใคร
มันแล้วก็มามันสามารถเลือกเวลาลงงานได้ไงครับน้องตั้น
ครับขยันก็รวยไปว่างั้นอ๋อ
นะ ใช่แต่เราก็ต้องระวังเพราะว่าด้านนี้มันเป็นมอเตอร์ไซค์เราก็ต้องขับรถต้องระวังด้วยความไม่ประมาทไง
<laughs> ครับ
เนาะ
แล้วตอนนี้ตอนนี้พี่ตั้มอยู่บ้านหรือว่ายังรับอยู่ยังรับงานอยู่
นะครับ อยู่ เออไม่ครับพี่เลิกงานตั้งแต่สามทุ่มนะครับเดี๋ยวนี้พี่เข้าเร็วแล้วตั้งแต่เจอเหตุการณ์ได้ไม่กล้าเข้าดึกแล้ว
เฮ้ยคือเจอเหตุการณ์เนี้ยเหรอ
ใช่ <laughs> ใช่
โอ้เออเอออยากฟังเลยอยากฟังงั้นทวนข้อมูลก่อนเรื่องนี้พี่ตั้มเจอกับตัวเป็นศาลารอรถในกรุงเทพ
ครับ ครับ มันเป็นรอยเชื่อมต่อระหว่างกรุงเทพกับ เขตปริมณฑลแล้วกันเนาะ
เอ้ยบอกบอกได้บอกได้มันมันปริมณฑลมันเชื่อมเยอะเออ
<coughs> กับจังหวัดนนท์นะครับผม
กับจังหวัดนนท์
ใช่
โอ้ยขันปากอยากถามว่าเส้นไหนเลยอ่ะเออก็เอาเป็นศาลาริมทางเส้นหนึ่งแล้วกันก็คือเอาเป็นว่ามันอยู่มันเป็นศาลาที่อยู่ติดกับถนนใหญ่เส้นหลักเลยไหม
ครับผม ติดใช่ครับใช่ แต่พี่บอกเส้นคอประปาแล้วกัน
อ่าชัด
นะแต่ไม่บอกมันมีหลายคอประปาแต่ว่าบอกว่าคอประปาแล้วกัน
อ่างั้น
เนาะ
เสียงอะไรอ่ะ
เริ่มเลยไหมครับ
เสียงอะไรเดี๋ยวก่อนเกิดอะไรขึ้น
อ๋อถ้าพี่ปิดพี่ปิดแอร์ปิดแอร์หนาวเล่าแล้วมันหนาว
อ๋อโอเคงั้นย้อนกลับไปครับสองปีกับเรื่องนี้ครับรอรับออเดอร์พี่ตั้มว่ามาเลยเรื่องราวเป็นยังไงครับ
ครับ ครับ ก็คือตอนนั้นมันเกิดช่วงปีหกสี่นะครับปลายปีหกสี่ที่ว่าตอนนั้นก็
ครับ
เอ่อโควิดเริ่มจางเขาเริ่มเริ่มเริ่มยกเลิกเคอร์ฟิวแล้วใช่ไหมครับ
อือหือ
ก็คือการทำงานของพวกไรเดอร์จะสะดวกขึ้นคือว่าเราสามารถจะไม่ต้องมีการแบบว่าโดนโดนจำกัดเวลาสมัยก่อนเขาจำกัดเวลาแค่เที่ยงคืน
อืม
คือหรือห้าทุ่มต้องเข้าแล้วเพราะว่ามันจะมีการเคอร์ฟิวงานน้องท่านถูกไหมฮะตอนนั้น
ครับ อืมครับ
พอช่วงปลายปีหกสี่เนี่ยใกล้ๆปีใกล้ๆสิ้นปีพอดีมันก็จะมีการเบาบางลงคือ ร้านค้าก็สามารถจะระบายได้เปิดได้ถึงเช้าได้หรือว่าบางร้านเปิดได้ตลอดนะฮะ
ครับ
แต่พี่เนี่ยส่วนตัวของพี่พี่บอกก่อนว่าพี่คน จะออกทำงานตั้งแต่สิบเอ็ดโมงนะครับ
อืม
คือเราไปเรื่อยๆเรื่อยๆแต่สิบเอ็ดโมงช่วงช่วงสิบเอ็ดโมงเนี่ยพี่จะอยู่ในห้างพี่จะอิงห้างเป็นหลัก
อืมก็คือออเดอร์ที่ห้างครับ
เพราะว่า มันจะง่ายเพราะว่ามันมันมันจะเข้าออกเข้าออกปุ๊บแล้วก็ลูกค้าจะสั่งเยอะ
ครับ
นะฮะแล้วส่วนพอประมาณสักสี่ทุ่มเนี่ยพี่จะเริ่ม move แล้ว คือ move ไปไปอยู่ที่อื่น
อืม
นะฮะแต่ส่วนมากไรเดอร์ที่ถ้าเกิดน้องตั้นหรือคุณผู้ฟังจะเห็นเนี่ยเขาจะชอบอยู่เป็นกลุ่ม
ครับ
ถูกไหมฮะ
อืม
แต่อย่างพี่เนี่ยส่วนตัวพี่พี่จะไม่พี่ชอบฉายเดี่ยวคือพี่พี่คิดไปเองหรือเปล่าไม่รู้นะว่า เราอยู่คนเดียวเนี่ยสัญญาณจะเข้าง่ายกว่า
อ่าไม่ต้องไปแชร์การคิดอย่างนั้น
ใช่คือว่าไม่ต้องมีการแย่งกันเพราะว่ามันจะมีการแย่งงานกันเวลาสัญญาณสมมติใครเติมเงินเข้าไปมากงานอาจจะมาก่อน
ครับ อืม
อ่ามันจะยิงเข้าฟื้นก่อนเลยเพราะมันจะมีการเก็บเงินสดและก็เครดิตแล้วแต่ลูกค้าจะสะดวกจ่ายแบบไหนถูกไหม
อืมอืม ครับ
อ่าพี่ก็เลยขับรถไปเรื่อยๆเรื่อยๆพี่ก็เจอตรงเส้นคอประปาเนี่ยพี่ก็เจอศาลาอยู่ศาลาหนึ่งพี่ก็มองว่าเอ้ยไม่มีใครเลยเว้ย
อืม
เออ ไม่มีใครมานั่งรอรอเดอร์อะไรเลยพี่ก็เลยเลี้ยวเข้าไปนะฮะเดี๋ยวอธิบายศาลานิดนึงมันเป็นศาลาทรงทรงไทยเหมือนกับต่างจังหวัดนะ
อืม
แล้วจะมีไฟอยู่ตรงกลางถูกไหมครับ
ครับ
อ่าแล้วตรงนั้นจะมืดหมดมันจะเป็นมืดหมดแล้วประมาณพี่จำได้ตอนนี้พี่ไปรออยู่ประมาณเข้าไปศาลานั้นประมาณห้าทุ่มครึ่ง
อือฮึ
คือรถรถนี่ไม่มีวิ่งแล้วนะแถวนั้นหมดแล้วนะ
อืม อืม
อ่าห้าทุ่มเนี่ยก็จะหมดแล้วกว่าจะหมดแล้ว นะฮะมันก็เป็นอะไรที่ว่าง่ายพี่ก็เข้าไปศาลาก็ไปจอดวนก็ไปจอดตรงตรงเอารถไปจอดตรงหลังศาลานะครับตรงนะฮะตรงคลองประปาแล้วพี่ก็เดินมานั่งตรงศาลา
ครับ
นะฮะแล้วก็จะมีต้นไม้ใหญ่ๆล้อมแต่ว่าไฟเนี่ยมันจะมีตรงศาลาจุดเดียว
ครับ
ที่ส่องลงมาถูกไหมฮะพี่ก็นั่งรอออเดอร์นะครับนั่งรอก็คือนั่งแล้วก็เอามือถือมาดูด้วยนะฮะเล่นด้วยอะไรเงี้ยนั่งไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
อา
ก็พี่ก็เห็นสายสายตาพี่ไปเหลือบมองอยู่ตรงต้นไม้มันเป็นต้นไม้ใหญ่
อืม
นะครับอยู่ติดถนน ก็เห็นมีผู้ชาย นั่งพิงต้นไม้อยู่
นั่งอยู่โคนต้นไม้พิงอยู่
นะฮะ นั่งอยู่คนต้นไม้อยู่คนเดียวนะอันนี้อยู่คนเดียวก่อนนะ
อา
นะฮะนั่งแต่ว่าพี่เห็นเขาใส่เสื้อคลุมนะครับแต่ว่าไฟเนี่ยมันจะไม่ส่องไม่ถึงเขาถูกไหมฮะ
ครับ
แต่ลักษณะเสื้อคลุมเนี่ยเหมือนกับพี่มองเราเราถ้าเป็นคนไรเดอร์เนี่ยจะมองออกว่าลักษณะใช่เสื้อไรเดอร์ ใส่
อืม
ใช่เสื้อไรเดอร์เลยว่าเขาไม่มีใครแต่งแบบนี้ต้องคือนั่งรองานเหมือนกันแหละแต่พี่งงว่าทำไมไม่มีรถ
อืม
มองไปแต่ว่าแต่พี่พี่นั่งอยู่ศาลามองไปประมาณห้าสิบถึงร้อยเมตรราวๆนี้นะมองไปนะสังเกตอยู่สังเกตอากัปกิริยาเขาอยู่ไงเพราะพี่ก็
ครับ
แต่ว่าเพราะว่าดึกๆเราไม่แน่ใจว่าเป็นคนดีหรือคนร้ายแล้วก็กลัวถูกไหม
อือฮึ
แต่เรื่องวิญญาณผีเด็กตอนนี้พี่ไม่ไม่คิดหรอกพี่คิดว่าคนก็น่าจะมาหางานเหมือนกันแต่ทำไมไปนั่งตรงต้นไม้ เออทำไมไม่ไม่ไม่มานั่งตรงศาลาแต่คิดอย่างนี้ก็ดีแล้วล่ะจะได้ไม่มีการแย่งงานกันน้องตั้นถูกไหม
ครับ
พี่ก็มองไปเขาก็เห็นเขาเอียงคอพิงต้นไม้ไปเรื่อยๆ นะฮะ อ่าพี่ก็สังเกตนั่งมองไปนั่งมองไปจนยี่สิบสามสิบนาทีงานพี่มาแล้วตอนนี้ งานพี่เข้าแล้วเข้าเข้ามาเด้งมาแล้วเด้งมาแล้วคือเข้ามาในมือถือพี่แล้วพี่ก็ต้องไปละ นะฮะ พี่ก็เตรียมสตาร์ทรถก็ไปขับไปรับออเดอร์ตรงร้านนั่นแหละนะฮะ พอไปเสร็จอันนี้พอไปเสร็จส่งเสร็จพี่ก็มองว่ามันตีหนึ่งคือแล้วพี่เลยกลับดีกว่าเพราะมันดึกแล้ว
อือฮึ
นะก็เลยกลับเข้าบ้านนี่คือวันแรกนะครับ วันแรกก่อน วันแรกก่อน อ่า พอจบพี่ก็กลับบ้านพักผ่อนนอนวันรุ่งขึ้นพี่ก็ทำเหมือนเดิมอีกนะฮะแต่พี่มองว่าเออศาลาเนี่ยดีหนึ่งมันคนน้อยแล้วก็เออมันไม่ค่อยเหนื่อยเพราะมันบริเวณร้านอาหารมันใกล้ๆกันมันไม่ต้องไปไกล
ครับ อืม
ถูกไหมฮะพี่วันรุ่งขึ้นพี่ก็ เสร็จจากธุระห้างก็มาอีกครับผมตอนนี้มาอีก มาตอนนี้พี่ก็มองมองไปเรื่อยๆไม่มีคนก็จุดเดิมนะฮะ พี่ก็มานั่งจอดรถแล้วมานั่งตรงจุดเดิมนะครับ พี่ก็นั่งสักพักหนึ่งแต่พี่มองไปตรงต้นไม้ก็ไม่มีนะไม่มีใครนั่งอยู่ก็เป็นต้นไม้เปล่าๆในความมืดนะนะครับ สักพักหนึ่งอ่ะประมาณพี่ก็เลยแบบว่านั่งพิงเคิ้มไปหน่อยๆนะฮะแบบว่าเริ่มรองานนานนิดนึงนิดนึงก็เจอมาเป็นเอ่อเป็นคนเดิมนั่งอีกแล้วตอนนี้เหมือนจุดเดิมเลย พี่ก็งงว่าเขามาตอนมายังไงเพราะเสียงธรรมดาเขาต้องมีมอเตอร์ไซค์ถูกไหมน้องตั้น
อา
อ่าไรเดอร์ต้องมีมอเตอร์ไซค์แต่พี่ก็เอะใจนิดเอ๊ะทำไมคนนี้เห็นทั้งสองวันแล้วมันมอเตอร์ไซค์มันไปไหนวะเออเราคิดในใจนะเออว่าเอ๊ะเขาเป็นอะไรหรือเปล่าวะถูกไหมตอนนี้พี่ก็เลยเดินเข้าไปหน่อยตอนนี้ก็คิดว่าธรรมดาพี่จะไม่ทักใครมั่วซั่วนะ
ครับ
นะครับอ่าพี่ก็เดินเข้าไปหาเออเดินเข้าไปหาเขานะครับแต่แต่พอเดินไปเนี่ยเขาจะเดินใกล้กับเขาจะกระดึบกระดึบหนีอ่ะ
กระเถิบตัวหนี
ใช่กระเถิบกระเถิบไปหรือจะลงถนนแล้วอ่ะถนนใหญ่ฮะ
อุ๊ย
เออเออเนาะพี่ก็ผิดสังเกตคือเราเราเราเข้ามาเนี่ยเขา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 น่าจะแบบเขาน่าจะเข้ามาเดินเข้ามาเออหรือว่าหันมาคุยกับเราถูกไหม
อา ใช่ตอบโต้กัน
ที่เขาก็เถิบตัวหนีลงไปอ่ะเออกระเถิบตัวกระตึ๊ดตึ๊ดไปตรงถนนพี่ก็เลยเอ๊ะพี่เลยถอยหลักกลับมาก่อนดีกว่านะฮะกลับมาตรงศาลาเหมือนเดิมเหมือนกับเอ๊ะเขาเป็นอะไรหรือเปล่าเราก็กลัวว่าเฮ้ยเขาผิดปกติหรือเปล่าแต่ว่าพอพอพี่เข้าไปใกล้ๆเขาเห็นเสื้อเขาลักษณะสีใช่เลยค่ายเดียวกับพี่เลย
เออ
เออคือเอ่อไรเดอร์เหมือนกันแล้วเนี่ยอุ่นใจแล้วตอนนี้อุ่นใจแล้วว่าเขาแต่ว่างงว่ามอเตอร์ไซค์ไปไหนไงใช่ไหมพี่ก็มานั่งศาลาเขาก็ถามตอนนี้ก็มีเสียงแว่วมาจากเขาอะบอกว่าพี่เห็นมอเตอร์ไซค์ผมไหม
ครับ อืม อ้าว
เออมาถามมาถามพี่ไงพี่พี่พี่ก็พี่บอกอะไรนะครับก็คือเหมือนกับเขาพูดมานะครับแต่ตอนกลางคืนเนี่ยรถวิ่งมันจะรถวิ่งมันจะน้อยลงมันจะได้ยินเสียงตะโกนเนี่ยน้องน้องน้องตั้นถูกไหม
ครับ
เขาถามว่าพี่เห็นมอเตอร์ไซค์ผมไหมครับพี่บอกไม่เห็นเลยนะเออแล้วน้องจอดไม่ไหนแล้วบอกว่าผมก็ไม่แน่ใจครับไม่เห็นเออไม่รู้ว่ารถผมไปไหนอ้าวพี่ก็บอกเอ๊ะงงงงแล้วสิเริ่มเริ่มอ้าวพี่บอกแล้วทำไมไม่ไม่ไม่ลองเออลองโทรแจ้งตำรวจไหมหรือว่ารถหายหรือเปล่าหรือน้องหลับแล้วรถหายหรือเปล่า
เออ
เขาบอกว่าเขาไม่แน่ใจเขาบอกเขาไม่แน่ใจเขาก็เสียแต่เสียงเขาสั่นเครือหน่อยๆนะแบบเย็นๆนะแล้วช่วงนั้นมันเป็นใกล้ๆหน้าหนาวน้องตั้น
ครับ อา ช่วงนั้นหนาวด้วยเออ
เออพี่ก็เลยเออ เออหน้าหนาวด้วยตอนนี้พี่ก็เลยบอกว่าพี่ก็คุยกระถางว่าแล้ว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 คุณน้องอยู่บ้านอยู่แถวไหนก็บอกว่าบ้านอยู่ตรงจังหวัดนนท์เหมือนกันครับตรงใกล้ๆจังหวัดนนท์ครับเขาบอกอย่างนี้นะเขาตะโกนมาแต่เขาไม่เข้ามาหาพี่นะคือตะโกนคุยกัน
ระยะระยะมันห่างแค่ไหนพี่ อา พี่ตั้มตอนเนี้ย
ห้าสิบถึงร้อยเมตรอะ
อุ๊ย
ประมาณเนี้ย
ห้าสิบถึงร้อย เมตร ไกลอยู่นะ
ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ก็คือสมมติอย่างอย่างศาลาอยู่ใช่ไหมและต้นไม้ประมาณยี่สิบหรือสามสิบเมตรนะน้องตันน้องตั้นได้ไหม
อา อ๋อ อา
เออพี่คำนวณผิดโทษทียี่สิบถึงร้อยสิบเมตรอ่ามันก็ที่ตะโกนใกล้อยู่แต่ว่าพี่ไม่เห็นเขาเพราะเขาอยู่ในความมืด
ๆ ๆ ครับ อาๆอา ครับ
แต่พี่อยู่ศาลาใช่ไหมเขาถามเขาก็พี่ก็พี่ก็คิดในใจไอ้เขาคงไม่ไม่ปกติหรือเปล่าวะสติไม่ดีหรือเปล่า
อืม
คิดในใจนะเออทำไมไม่ไม่เข้ามาหาเราเลยหรือว่าอะไรธรรมดาในเวลาพี่เจอน้องๆเนี่ยเขาจะเดินเข้ามาทักทายคุยกันนั่นแหละน้องตั้นถูกไหมตามหลักภาษาคนเรานะ
ใช่ ใช่ อาอาชีพเดียวกัน
ถ้าจะเจอเนี่ย
อ้อ
อ่าแต่นี่เขากลับไม่อยู่ในความมืดตลอดเลยใช่ไหมฮะแล้วเขาก็บอกว่าเขาเขาก็แล้วก็ยิ่งแปลกใจก็ถามว่าเห็นรถเขาไหมด้วยใช่ไหมเอ๊ะ
เออ
แต่พี่ก็ถามว่าพี่ก็บอกว่าพี่ก็ไม่เห็นเลยนะพี่ก็บอกว่าบอกเข้าไปว่าไม่เห็นตั้งแต่มาก็เห็นคุณนั้นคุณน้องนั่งอยู่ตรงเนี้ยตลอดเลย เขาบอก เขาบอกเขาเหนื่อยเขาบอกเขาเขาเขาเหนื่อยครับผมผมเหนื่อยครับพี่เขาบอกงี้ใช่ไหมฮะพี่ก็เลยอ่ะ
อืม ๆ
ไม่เป็นไรก็ไม่อยากคุยกันเราก็มานั่งรองานเราต่อนะฮะพี่ก็ดูเวลาตอนนั้นก็เกือบเที่ยงคืนแล้วน้องตั้น
ครับ
อ่าใช่ไหมเกือบเที่ยงคืนแต่งานพี่ยังไม่มาก็สักพักนึงอ่ะเขาก็บอกว่าพี่มีบุหรี่ไหมครับ
ตะโกนมา
ตะโกนมาอีกแล้วพี่บอกมีมีมีเดี๋ยวรอแป๊บนึงพี่ก็เดินไปที่รถใช่ไหมเพราะว่าเออบุหรี่พี่จะไว้ใต้เบาะ
อา ครับ
ใช่ไหมครับ
ครับ
อ่าพี่ก็ไขเบาะไปก็เอามาให้เขาหมดก็เดินไปจะเดินไปให้เขามวนนึงใช่ไหมก็เดินเดินจากศาลาไปฟืบก็ส่งให้เขาแต่ว่ามือเขาออกมารับแต่ว่าเขาไม่ออกมาอีกนะเขาก็แบบเอื้อมมาคล้ายๆเอื้อมมาหาเราอ่ะแต่ก็เอาบุหรี่ไป
อืม อันนี้คือใกล้สุดแล้วนะอา
อ่า อ่าใกล้สุดแล้วพี่ก็เออพี่ก็เออสงสัยคงคงไม่ก็เขาคงไม่อยากคุยกับเราพี่ก็เดินกลับไปศาลาใช่ไหมฮะสักพักงานพี่ก็เด้งมา
ครับ
อ่างานพี่ก็เด้งมาพี่ก็คุณน้องงั้นพี่ไปก่อนนะยังไงดูแลตัวดีๆนะก็บอกครับอ่าเขาก็เขาก็พี่ก็มองก็ขับออกไปใช่ไหมฮะขับไปจุดเดิมแต่เป็นร้านเป็นร้านเป็นร้านใหม่ดีร้านใหม่แต่ว่าไปทางจุดเดิมนะครับน้องตั้น
ครับ
พี่ก็มองกระจกหลัง ก็เห็นน้องแล้วก็เห็นก็นั่งอยู่นะในความมืดนะนะมองกระจกหลังไปมองอยู่อ่าก็ไปก็คิดเราก็แปลกใจเราก็แปลกเอ๊ะมันเป็นมันเป็นไงวะมันคิดในใจความคิดเราว่าทำไมมาถามหารถแล้วก็เห็นมันนั่งอยู่สองวันตัวจุดเดิมเลยนะเออแต่ว่าพี่ก็ไม่ได้ก็ไปก็ไม่ได้ไปถามใครในนั้นนะวันรุ่งขึ้นอีกวันหนึ่งอันนี้วันที่สามแล้วนะวันที่สามแล้วอ่า
อืม อืม
อ่าโทษทีเมื่อกี้พอผ่านไปในวันที่สองถูกไหมน้องตั้นอันนี้วันรุ่งขึ้นอีกวันที่สามแล้วนะ
ครับ อาอีกวันหนึ่ง ครับ
พี่ก็อ่าพี่ก็ทำภารกิจเหมือนเดิมก็คือตื่นออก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 วิ่งงานสิบเอ็ดโมงก็ไปห้างก่อนเรียบร้อยก่อนเสร็จใช่ไหมครับไปห้างเสร็จจนห้างปิดจบก็มาจุดเดิมอีกเพราะพี่ชอบพี่ชอบจุดเดิม
อืม
เออเพราะว่ามันมันวิเวกแล้วก็คนไม่ค่อยมีแต่ว่าแปลกใจว่าเออที่เราไปรอเนี่ยไม่ค่อยมีไรเดอร์คนไหนผ่านมาเลยนะไม่มีเลยนะ
เออ แปลกดีเออ
เออ
ๆ
เออธรรมดาเนี่ย
เพราะต้อง จริง ๆเขาน่าจะวิ่งหางานกันเออ
มันต้อง มันเออไม่วิ่งก็คือมันวิ่งผ่านไปเลยนะผ่านไปเลยคือไม่เข้ามาธรรมดาเนี่ยคนถ้าเกิดว่าอย่างอย่างที่เจออย่างพี่ต้องเข้ามาแวะเข้ามาจอดเข้ามาเห็นที่นั่งต้องเข้ามาจอดเข้ามาจอดแล้วถูกไหม
เออ ใช่ ๆ เพราะรู้ว่าตรงนี้มีงาน
อ่าถ้า
อา
ใช
น่าจะมารอด้วยกัน
่อย่างอย่างสมมติอย่างพี่ไปไหนเนี่ยเวลาพี่เห็นคนจอดคนนั่งเยอะพี่จะมองไปคนนั่งเยอะๆพี่จะไม่ไม่เข้าจะไปก่อนถูกไหมแต่ถ้ามีคนเดียวหรือสองคนพี่จะมาแจมหรือว่าจะไปแจมจอดไกลๆ
อา ครับ
แต่นี่คือขับผ่านไปขับผ่านไปคือไม่สนใจเลยอ่ะเออ
เออ อา
พี่ก็ก็วันอ่าก็มานั่งปกติแหละตอนนี้นะฮะตอนนี้มาถึงเนี่ยผมจะจุดไคลแม็กซ์วันนี้แหละก็คือพี่ก็นั่งจุดเดิมอีกใช่ไหมฮะก็สักพักหนึ่งพี่ก็มองก็ไม่เห็นรถไม่เห็นมีใครมาเลยนะก็ยังไม่มีอะไรเลยก็ปกติใช่ไหมฮะพี่ก็นั่งรอตอนเวลาเดิมนะห้าทุ่มห้าทุ่มกว่าเหมือนเดิมนะพอห้าทุ่มครึ่งเนี่ยพี่ก็จะเหมือนกับจะเคลิ้มก็สะดุ้งมองไปอ้าวเฮ้ยมาอีกแล้วเงาเป็นเหมือนเดิมนั่งพิงเลยตอนนี้
อืม
เหมือนเดิมเลยนะนั่งพิงนั่งพิงแต่นี่ตอนนี้ลุกยืนลุกแล้วตอนนี้ลุกแล้วแต่ว่าเซเซหน่อย ลุกเหมือนกับ ตอนแรกพี่พี่นึกว่าเขาจะเมานะน้องตั้นตอนแรกอ่ะ
อา
เออพี่ก็พี่พี่ก็ถามว่าเป็นไรหรือเปล่าเนี่ย เขาก็ถามไปแล้วพี่พี่เห็นรถผมไหมครับเอา เฮ้ย
เฮ้ย
พี่พี่บอกเฮ้ยคุณน้องเมื่อวานพี่ก็มาเจอแล้วก็ถามอีกแล้วนะเนี่ยเออ แล้วแล้วแล้วตกลงสรุปแล้วรถไปไหนบอกผมก็ไม่รู้ครับพี่ เออผมไม่รู้ว่ารถผมไปไหน ใช่ไหมแล้วผมก็มากับแฟนผมด้วยเอ้า
อ้าว
ปรากฏว่ามีผู้หญิงนั่งอยู่ตรงนั้นด้วยน้องท่าน
เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว
เออ
เดี๋ยว หมายถึงว่า
ตายเป็นสองคนเป็นสองคนนะ
หมายถึงว่าเขา ผู้ชายลุกขึ้นยืนก่อน
อ่าแล้วเป็นเงาอีกเงาพิงอยู่ต้นไม้เป็นผู้หญิง
ถัดจากเขาไป
ใช่แต่พี่ไม่เห็นเพราะว่าพี่ตอนที่คุยพี่นึกว่ามาคนเดียว
เออ
เออพี่ก็บอกเอ้าแล้วแล้วนี่มาวิ่งกันสองคนเหรอบอกครับอ่าพี่บอกเอาแล้วไม่ลองถามแฟนบอกแฟนผมก็ไม่รู้เรื่องเหมือนกันอ้าวแล้วพี่บอกเอา
เออๆ
พี่บอกเอาแล้วเข้ามาคุยตรงนี้สิพี่บอกมันไกลใช่ไหมงั้นเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เข้าไปหาเรานะพี่ก็จะเดินเข้าไปหาทีนี้เขาก็บอกไม่ต้องมาหรอกพี่เขาบอก
อา
เออเดี๋ยวยังไงถ้าไม่ได้ก็บอกผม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 จะโบกแท็กซี่ไปแล้วผมไม่อยากอยู่ตรงนี้แล้วเขาบอกงี้
อา
เออบอกผมกับแฟนด้วยเขาบอก ก็บอกกับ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 พี่อย่างเงี้ยนะ เนี่ยมา พี่ก็บอกเฮ้ยเอ๊ะมันยังไงวะเนี่ยมันยังไงวะใช่ไหมพี่ก็รู้สึกว่ามันตะขิดตะขวงใจอ่ะตอนนี้แหละนะ
เออ
มันมันไม่ใช่แล้วพี่มองไม่ใช่แล้ว ตอนนี้พี่ก็เริ่ม รู้สึกไม่ค่อยดีแล้วไงพี่ก็บอกว่าเออ ก็อยากจะไปจากตรงนั้นแล้วพี่ก็เลยบอกเอาคุณน้องอย่างนั้นพี่ไปก่อนนะ มีมีมีอะไรก็ลองลองถ้าไม่ไงก็โทรหาตำรวจเอานะเพราะว่าพี่ก็ เอ่อมาผ่านมาแถวนี้ไม่บ่อยพี่บอกงี้ก็บอกครับผมแล้วแล้วสักพักเขาก็ล้มตอนนี้ล้มเลยน้องตั้น
อืม ฮะ
เดินมาแล้วล้มโครมล้มจะเหมือนกับล้มแต่ว่าล้มในผลจากเงาต้นไม้มาล้มไง
หมายถึงว่าเขาเดิน เขากำลังจะเดินมาหาพี่
เดินเดินจะมาหาพี่อา แต่ตอนนี้จุดไคลแม็กซ์มันมีมันมีมันมีคล้ายๆตัวแบบเสื้อเขาเหมือนแบบสีแดงๆเหมือนเลือดอ่ะ
คือเดี๋ยวก่อนนะพี่ เขาเดินมาแล้วเขาก็เซล้มลงไป
ใช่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  เซล้มอ่ะแต่ว่าพอพ้นมาจากต้นไม้เหมือนกับล้มปุ๊บแล้วมือเขายันพื้นไงน้องตั้นถูกป่ะ
เออ อา คือหน้าคว่ำลงไป
ใช่และพี่เห็นนะเพราะพี่ก็เฮ้ย
อา
พี่ก็เห็นมันมีเลือดเหมือนเลือดอ่ะเลือดตรงเสื้อเขาเปื้อนเลือดอ่ะ
เออ เฮ้ย
พี่ก็บอกเฮ้ยน้องเป็นไรไหวไหมเนี่ย เขาบอกไหวครับไหวครับเขาบอกไหวครับใช่ไหมแล้วเขาก็จะบอกว่าเดี๋ยวพี่ช่วยบอกไม่ต้องครับพี่ไม่ต้องเดี๋ยวเดี๋ยวผมนั่นก่อนเขาทำเดี๋ยวแบบเหมือนเจ็บอ่ะน้องตั้น
อา
สักพักเขาก็ถอยเถิบไปในเงาตอนนั้นอีกแล้วแล้วก็ไปนั่งกับแฟนแล้วก็หัวพิงกันสองคน
เออ
เออพี่ก็เออมันยังไงวะพี่บอกว่า พี่ก็เลยคิดคิดว่านั่นดีกว่าพี่ว่าไม่ไม่ไม่สึกว่ามันไม่ไม่ไม่ใช่แล้วใช่ไหม พี่ก็เลยคิดในใจพี่คิดว่าจะโทรหาทางมูลนิธิให้มาดูดีกว่าว่าน้องเขาเป็นอะไรหรือเปล่าวะ
ใช่ต้องช่วยแล้วล่ะ อารมณ์เนี้ย
เออใช่ไหมตอนนี้พี่มองว่าเฮ้ยมันมีเลือดด้วยอ่ะใช่ไหม
เออ ครับ
พี่ก็เลยแต่แต่ว่าพี่ขับไปก่อนดีกว่าเพราะว่าไม่อยากเขาได้ยินเดี๋ยวเขาหาว่าเราไปยุ่งเรื่องของเขาสมมติคือไม่เป็นไรใช่ไหมแต่ให้มูลนิธิมาดูดีกว่าใช่ไหม
อืม ๆ
พี่ก็ขับไปแป๊บนึงแล้วพี่ก็ โทรโทรหาที่มันเป็นเบอร์ฉุกเฉินน่ะ
หนึ่งหกหกเก้า อา
ใช่แล้วพี่ก็แจ้งว่าพี่ชื่อที่นี่ชื่อนี้นะครับขอแจ้งเหตุเมื่อกี้ผมไปนั่งศาลาตรงนี้แล้วมีเห็นน้องผู้หญิงผู้ชายสองคนน่ะเหมือนกับเขาบาดเจ็บหรือเปล่ารู้เห็นเลือดเขาเอาเสื้อเปื้อนอยู่ใช่ไหมฮะ
ครับ อืม
อ่า ตอนนี้พี่ก็บอกอ่าตอนนี้แล้วเขาก็บอกรับแจ้งเหตุก็ได้ผมจะไปดูให้ครับอ่าอ่า อ่าพี่ก็ขับไปรับไปไปจะจะกลับแล้วพอดีร้านอาหารเด้งมาใช่ไหมครับ
อือฮึ
พี่ก็ไปก็ไม่คิดถึงแล้วนึกว่าเขามาจัดการดูแลแล้วล่ะปรากฏว่ามันมีสายเข้ามา ก็เป็นสายมูลนิธิเนี่ยบอกว่าพี่ครับ ผมไม่เห็นมีอะไรเลยนะครับผมไม่เห็นมีพี่ที่พี่แจ้งบอกเลย
อืม ๆ
ไม่เห็นมีใครมานั่งมีแต่รอยรถแตกกับเอ่อรอยคล้ายๆเป็นเอ่อธูปเทียนอยู่เราบอกเฮ้ย
เฮ้ย
เออพี่บอกเอ้า แล้วพี่ก็ตกใจเอ้ยเมื่อกี้ผมเห็นคนผมที่ที่ที่โจแจ้งคุณเทโพผมเห็นเขานั่งอยู่นะกับผู้หญิงคนนึง ผมไม่ได้โกหกนะบอก เออผมเนี่ยผมไม่เห็นเลยนะครับผมผมเห็นแต่เนี่ยมีรอยคล้ายๆแบบรอยเอ่อกระจกรถแตกหล่นอยู่แล้วก็มีกระถางเอ่อมีธูปไหว้ แต่ผมว่าพี่ก็ใจไม่ดีแล้วตอนนี้ถูกมันต้องตั้นเอ๊ะพี่บอกอ๋อเหรอครับเอ๊ะแต่เมื่อกี้ผมเห็นน้องเขานั่งอยู่หรือเขาไปแล้วหรือเปล่าบอก
เออ
เออพี่พี่ก็บอกอ้าวไงเดี๋ยวเดี๋ยวผมผมรับอาหารอยู่แป๊บนึงก่อนนะครับแล้วผมเดี๋ยวผมจะจะจะไปบอกนะครับครับเขาก็บอกอะไรต่างๆนะครับครับแล้วแต่ว่าเขาคงจะเขาคงจะไปกับทางจุดศูนย์กันนั่นแหละน้องตั้นในนี้ถูกไหม
ครับอืม ๆ
อ่าพี่ก็ไปพี่ก็มาหาเสร็จพี่ก็อ่าส่งเสร็จตอนนี้พี่ก็ติดตะขวงใจเนาะ เขาเจอจริงเปล่าเขาเขาเห็นมูลที่โทรมาจริงเปล่าแล้วก็ลองแวะไปเดี๋ยวตอนนั้นตีหนึ่งกว่าแล้วนะตีหนึ่งครึ่งแล้วนะ
อืม
พี่ก็กลับวนกลับมาก็เออจริงน้องตั้มคือพอพี่สาดไฟไปตรงต้นไม้อะ มันเป็นรอยรถแตกนะ
รอยอะไรนะ?
รถคล้ายแบบว่าเศษกระซากรถน่ะ
คือเป็นเศษพวกแบบ
กระจาย
คือรถ เศษที่มันชนแล้วมันกระจายอยู่
ไฟไฟแบบเออ ใช่รอยเออรอยตอนแรกมันมีรอยธูปอยู่ใช่ไหมพี่บอกเฮ้ย อันนี้พี่ก็โอ้โหตีหนึ่งกว่า <laughs> พี่ว่าพี่ก็คิดในใจว่าคงไม่ใช่แล้วล่ะอย่างนั้นน่ะ
เออ
ใช่ไหมพี่ก็รีบกลับก่อนแต่นี่รีบกลับไปบ้านก่อนเลยกลับบ้านก่อนเลยนะฮะ พอตอนเช้าเนี่ยพี่ก็มาตอนนี้พี่ก็ออกสายหน่อยแต่นี่ออกสายๆหน่อยละเพราะว่า เอ่อเริ่มเริ่มใจไม่ดีแล้วอะแต่ว่าคิดว่าโอ้โหในใจมันต้องมีอะไรสักอย่างแล้วล่ะตรงนั้นใช่ไหมพอดีพี่ก็เจอน้องในกลุ่มแต่นี่เจอน้องในกลุ่มที่ว่ารับอาหารด้วยกันเขาแต่เขาเรียกในกลุ่มเขาเรียกพี่ว่าป๋านะ
อืม ครับ
ก็บอกป๋าป๋าแหมป๋าไม่เห็นป๋าหลายวันเลยแล้วป๋าไป รับออเดอร์ตรงไหนพี่บอกพี่ไปรับศาลาตรงนั้นน่ะบอกโอ้โห ป๋าเขาไม่ไปกันแล้ว
อ้าว
ก่อนที่ป๋าจะไปอ่ะมีคนน้องสองคนรถชนต้นต้นไม้คอหักตาย
เฮ้ย
เอาเอาพี่บอกโอ้โหเอา เอาจริงเหรอบอกจริงดิเขาไม่มีใครเข้าไปในศาลานั้นน่ะป๋า เอาแล้วแล้วเขาบอกแล้วเด็กพี่บอกว่าอย่ามาอำนะไอ้นี่อำเนี่ยแต่ผลแม่งเอารูปมาให้ดู เอารูปที่ว่าเหตุเอ่ออุบัติเหตุตอนนั้นนะที่ว่าตอนเออที่ถ่ายน้องเขาน้องไปเจอเหตุเขาคนนี้เขาไปเจอเหตุการณ์ก่อนที่ว่าไปแล้วไปไปดูลงไปดูนะน้องแล้วเขาถ่ายรูปแต่ว่าเขาจะแชร์ในกลุ่มแชร์ในกลุ่มไรเดอร์ด้วยกัน
อุบัติเหตุ ครับ
จุดจุดเดียวกันเลยน้องน้องต้านตรงต้นไม้นั่นแหละ ทั้งเศษซากมอเตอร์ไซค์แต่ว่าเขาเล่าฟังว่าเขาหักทั้งคู่คือว่าหลับหลบรถตอนกลางคืนแล้วพุ่งต้นไม้เลยไงน้องตั้น
เฮ้ย
เข้าเลยเข้าเต็มๆเลยไงแล้วก็ผู้ชายคอหักผู้หญิงก็คอหัก แล้วก็ขาหักด้วยเขาพี่เลยมองพี่เลยกลับมาคิดว่าเอ้ยใช่แล้วที่ว่าเขาเดินไม่ได้แบบล้มอ่ะ
เออ เฮ้ย
แล้วก็คอพิงๆกันอ่ะแล้วก็เขาบอกว่าแล้วเขาบอกว่าเออไม่เป็นไรแต่เขาเจ็บเขาบอกเงี้ยนะแล้วแล้วแล้ว
ขนลุกว่ะ อืมโอ๊ย
พี่ก็เลยถามน้องว่าเฮ้ยผมพี่ก็ให้น้องฟังบอกเนี่ยตอนแรกกับป๋าจะเดินไปหาเขาทำไมเขาเดินแล้วก็ปัดกระถามป๋าใส่พระบอกบอกใส่ใส่ตลอดนั่นแหละป๋า
เหรอ?
คือเรามีพระไงพี่น้องตั้นเขาไม่กล้าเข้าใกล้
ครับ
อ่าแต่ถามว่าที่ป๋าไปเนี่ยมันก่อนหน้าเขาตายแค่วันเดียวนะเหมือนกับสามวันเหมือนกับเขายังไม่ไปไหนไงน้องตั้นแล้วรถเขาบอกว่ารถที่ถามว่ารถรถผมอยู่ไหนเนี่ยคือรถเขาไปที่เออเขายึดของกลางไปแล้ว
เออ ใช่ ๆ น่า แบบนี้เขาจะไปจอดที่สน. แล้วล่ะ
อ่าแล้วคือว่าเขาน่าจะไม่รู้ตัวนะน้องตั้น
โอ๊ย น่าสงสาร
ว่าว่าเกิดอุบัติเหตุเออแต่ว่าแต่แต่พี่งงว่าโอ้โหมัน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 ว่ามันเขาไม่เข้ามาหาเราเลยนะจริงๆเลยแต่ว่ามันเป็นอะไรที่ว่ากระชั้นชิดแต่ถามว่าถ้าเจอแต่จะตรงนั้นก็ช็อกนะน้องตั้นบอกได้เลย
โอ๊ย มัน
นี่ก็เจอพี่มา
มันชัดมากเลยนะ
ใช่ใช่แต่ว่าจริงๆเขาไม่ออกมาคือว่าเขาจะอยู่ในเงาดำไงน้องน้องตั้นตรงเขตที่เขาชนน่ะ
อื
ตรงต้นต้นต้นไม้ที่เขากระแทกเข้าไปแต่ว่าต้นไม้ก็เป็นต้นโพนะน้องพี่ตอนกลางวันพี่ไปดูเป็นต้นโพ
มๆ เออ คือไม่รู้อะ คือแบบเรื่องที่อุบัติเหตุ หรือคนที่เสียชีวิตอะ มันเคยมีหนัง
ครับ
แล้วก็เคยมีคำอธิบายว่า เขาไม่สามารถออกไปจากเขตตรงนั้นได้
ใช่ใช่เหมือนกับเหมือนกับโดนจำกัดบริเวณหรือเปล่าใช่ไหมน้องตั้น
เออ เออก็ไม่ชัวร์ไง มันถึง มันถึงเป็นเหตุที่แบบเราเห็นวิญญาณอยู่ตรงจุดเกิดเหตุบ่อย
อืม
ๆ เหมือนเขาติดอยู่กับที่ตรงนั้น
เออแล้วแต่ว่าบุหรี่ จะจำบุหรี่ได้ไหมบุหรี่อ่ะบุหรี่
อาๆ ๆ ๆ ๆ
เออเขาก็ที่พี่ที่พี่ให้ไปเขาพี่เห็นไฟแดงวาบวาบวาบเลยนะมีนะ
อธิบายยาก
เออ
เออ เรื่องผีเนี่ยอธิบายยาก
เออ
ๆ เออ ว่าว่ามันคืออะไรยังไง
เออ แต่ว่าตอนนั้นที่ที่แต่ว่าวันวันนั้นพอวันวันวันรุ่งขึ้นแต่นี้พี่ไม่พี่จะไม่ไปตอนกลางคืนพี่ไปตอนบ่ายไปจะไปกลางวันแล้วนะก็ไปเห็นจริงๆมีมีเครื่องเส้นจริงๆแล้วก็มีจุดที่แตกที่ว่าเป็นรอยเศษๆหล่นจริงๆน้องต้านตรงนั้นน่ะ
อืม อ้อ แล้วหลังจากอา
แต่พี่คิด
แล้วไงต่อ?
พี่คิดว่าเขาอาจจะว่ายังแบบว่าทางนั้นอาจยังยังไม่เชิญวิญญาณไปหรือเปล่ายังวนเวียนอยู่หรือเปล่า
อ๋อ ก็ไม่ ก็ไม่แน่ เพราะว่าคือเวลาคนเสียชีวิตเนี่ย กว่าจะตามญาติเจอ กว่าจะนัดนิมนต์พระเออ
มันเยอะใช่ใช่
แล้วช่วงนั้นช่วงโควิดด้วย
ใช่
มันก็ลำบากหน่อย
ใช่ ใช่และแต่แต่ว่าพี่ก็ถือว่าใกล้ชิดเลยนะใกล้ชิดเพราะว่ามันเหตุการณ์ใกล้ชิดแบบนี้พี่เจอมาสองครั้งแล้วนะตั้งแต่ตอนโรงพยาบาลเหมือนกันตอนนั้นที่เคยเล่าพี่ป๋องฟังโรงพยาบาลเหมือนกันที่ว่าท่านมาทักเลยไงอันนั้นมาทัก
อืม อืม
เชื่อมันนี่ก็เจออีกแต่ว่าพี่พี่จะเจอเหตุการณ์แบบนี้บ่อยประมาณปีสองปีหรือสามปีเว้นจะมาแบบนี้อีกแต่ตรงนี้มัน
เรา แล้วไม่ เราสงสัยว่าเราได้ผ่านไปอีกไหม
ครับ
ในช่วงหลัง
พี่ก็ผ่านนะ
ๆเนี่ย อากลางวงกลางวัน
ผ่านนะแต่พี่ผ่านกลางวันแล้วนะกลางวันแล้วนะกลางวันแล้วนะกลางคืนไม่ไปแล้ว
เออ
พอเดี๋ยวนี้พี่พี่พี่จะเลิกประมาณสามทุ่มตลอดน้องตั้นไม่กล้าดึกดึก
โอ้ เออ อุ๊ย
เพราะว่า ดึกดึกเนี่ยพวกพี่เป็นอะไรพี่บอกอาอาชีพพี่มันเสี่ยงตอนคือเพราะว่ามันมันมันค่อนข้างจะบอกว่ามันเป็นเจ้าถนนตอนกลางคืนมันน่ากลัวนะเวลาขับตอนกลางคืนน้องตั้น
เข้าใจ บางทีผมมาจัดรายการอะ บางทีผมก็ขี่มอเตอร์ไซค์มา
อ่า
อ้อ มัน มันหลายเรื่องอะ เออ ทั้งอุบัติเหตุ
และ
ทั้งเรื่องวิญญาณ เรื่องอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ แล้วก็ทุกเส้นทางมันมีพวกสัมภเวสีหรือมีเจ้าที่เจ้าทางก็มีเยอะเลยนะ
ใช่ๆ ใช่
พี่บอกได้เลยว่าอย่างอย่างขับรถไปเนี่ยพี่จะไหว้นะไหว้ไหว้ไหว้คือเรายกมือไหว้นะแต่เราไม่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 บีบแตรเพราะพี่น้องพี่สอนว่าอย่าบีบแตร
อ้าว เหรอ
ถ้าบีบแตรเนี่ยเหมือนกับเชิญเขาจะมาทันทีเลย
อ้าว เหรอ เออ นี่เป็นความเชื่อไม่เคยได้ยินเนาะ
อ่าตอนแรกตอนแรกตอนแรกพี่ก็ไม่รู้นะน้องตั้นพี่พี่ลองถามน้องที่เขาเป็นร่างทรงเขาบอกว่าพี่ตอนแรกผมพี่บอกว่า
เออๆครับ มันชวน
เออสมมติอย่างเจออย่างเจอสารหรือว่าเจออะไรสารสารที่ใหญ่ไม่เป็นไรนะฮะถ้าเราเราบีบได้แต่ถ้าสารที่ย่อยสารเพียงตาหรือว่าเป็นพวกอาหารที่เขาให้อย่างเงี้ยอย่าบีบ
อา
ถ้าบีบปุ๊บมันกับเขาจะหัน มาหาเราเลย
เฮ้ย
ให้ยกให้ยกมือไหว้
ขนลุก อา อา
ยกมือไหว้เอานะฮะหรือหรือไม่ถ้าเกิดว่าเราไม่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 มือไม่สะดวกก็ไม่ต้องทำอะไรมันก็ผลักผ่านไปปกติ
ๆ ๆ อ้อ ก็อาจจะใช้ใช้จิต
แต่ถ้าเกิดคุณไปบีบใช่แต่ถ้า
ใช้จิตเคารพไป
ใช่แต่ถ้าคุณไปบีบแตรปุ๊บเนี่ยเหมือนกับไปสะกิดเขาจะมาทันทีเลย แต่ถ้าเกิดดวงเราดวงเราตกเนี่ยเขาจะเข้าทันทีเหมือนกับว่าทำให้เราดวงตกของท่าน
เออ อ้อ <tsk> แหม ดีเว้ย
ในนี้พี่ก็เลย
วันนี้ขับรถมา
พี่ก็เลยต้องมีคาถาตลอดเวลาขับรถตอนกลางคืนก็มีนะเวลาต้องใช้แต่ตอนนี้พี่จะไม่พี่ตั้มจะออกแค่สิบเอ็ดโมงเลิกสามทุ่มตลอดไม่อยู่ดึกแล้ว
อืม อืม ดี ๆ ยังไงก็ คือนอกจากเรื่องวิญญาณแล้ว
เนาะ
ก็คือความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนด้วยแหละ
จริงจริงใช่แล้วก็ผู้โจรผู้ร้ายมันก็มีน้องตั้นเราก็กลัวด้วยไงเนาะ
เออ ครับ อืม ๆ โอเค พี่ตั้มขอบคุณมาก
ได้
ๆ รบกวนเวลาประมาณนี้ เพราะว่าพรุ่งนี้พรุ่งนี้ยังขับอยู่ไหม?
แล้ว พรุ่งนี้พี่ขับแต่ก็ออกสิบเอ็ดโมงทุกวันนะครับน้องตั้น
อา
ก็มันมันมันสนุกดีแต่เราก็ได้เจอผู้คนหลากหลายอะเนาะ
ครับ
แล้วร้านน้องตั้นรับรับรับออเดอร์แบบนี้ไหม
ไม่ไม่ได้รับพี่ ผมเปิดแค่เสาร์อาทิตย์ แค่ที่ร้านก็จะ
เหรอเดี๋ยวพี่เดี๋ยวจะได้แวะไปกิน
จะตายแล้ว
อุดหนุนหน่อย
<chuckles> โอเค พี่ตั้ม
นะ
ยังไงว่าง ๆไปเจอกัน
นะ ได้ดูแลสุขภาพนะครับน้องตั้นขอบคุณครับ
ได้เช่นกันครับพี่ครับ มีโอกาสคุยกันใหม่ครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ